ครับสวัสดีครับผมวันนี้ชม ดอกพุดผาหรือลูกพุดผาครับผมอันนี้คือลูกครับ ลูกนี้นี่คือลูกสุกแล้ว แต่ว่ามันไม่เจริญเท่าลูกสดอยู่ ใบเหลืองๆนี่กำลังจะร่วงครับ ฤดูการเปลี่ยนใบ ของต้นไม้ นี่ครับตุ่มดอกเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ตรงจุดนี้ครับผม นี่สองดอก มีเยอะครับต้นนี้มีเยอะมากๆเลย จุดดอก รอบนี้น่าจะได้สัก200 200 300 ดอก ปีนี้สมบูรณ์มากๆนี่ครับ เยอะออกเยอะออกเยอะเลยดูแล้ว กิ่งนี้ก็มี เยอะกิ่งนี้มีเยอะ เริ่มมาให้เห็นแล้ว บอนไซผุดผาครับผมหรือว่าต้นผุดผา อีก อย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าข่อยหิน ข่อยหิน อีสานใต้จะเรียกอย่างนั้นครับผม ภาคกลาง แล้วก็ ผุดผา ตัวนี้ก็มีดอกแล้วครับอันนี้บอนทรงบอนไซ ทรงบุม ตรงจุดนี้ครับ นี่มีแล้วมีแล้ว เริ่มมาให้เห็นหลายต้นแล้วครับ อยู่นี่สวนผุดผาครับผม สวนสมิงไม้ดัด สนใจก็สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรมีให้เรียบร้อย ต้นใหญ่ๆก็มีครับแต่ว่าหญ้ายังไม่ออก นี่คือตะโกครับผม ตะโกนา นี่คือต้นแปะหรือต้นบางคั่งครับผม นี่คือตะโก ไม่กล้าไปขายมันใบมันไม่สวย ใบมันจะร่วงใบเขาเรียกอะไรแก่จัด <laughs> เข้าแล้วเริ่มโรยลา แล้วพุดผาอีกต้นหนึ่งครับผมบอนไซ รอบหน้าเจอกันแล้ว โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ สายยาว อีสานใต้ ชอบมาก มีแต่คนรวยๆ <laughs> ต้นใหญ่สุด สวนครับ ตัวนี้ก็จะใบร่วงเหมือนกัน มันเริ่มออกมาแล้วตูมดอกเริ่มออกมาแล้ว ซูมให้ดูครับ ตรงจุดนี้ใช่ครับ จุดนี้ใช่ จุดนี้ก็ใช่ครับ อย่างจุดนี้ก็ใช่ อย่างจะเป็นตุ่มดอกอย่างนี้ ตุ่มดอกกับตุ่มยอดมันจะ หายไปไหนนะกล้องผม นี่คือตุ่มดอก นี่คือ ยอด นี่ตุ่มยอด ตุ่มดอก ตุ่มยอด มันต่างกันครับ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกตุ่ม อย่างนี้เขาเรียกตุ่มยอด มันจะต่อยอด อย่างนี้เขาเรียกตุ่ม ดอก ต่างกันนิดนึง ไม่สังเกตไม่รู้ ไซส์ใหญ่ครับผมไซส์ใหญ่ เสียใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> ต้องรุ่นนี้ครับ ไม้ลีลา สวยๆ ใกล้จบแล้วต้นนี้ ต้นเมื่อกี้นี่จบแล้ว ลีลาสุดยอดครับผมต้นนี้ มันต้องมาดูตัวกิ่งตัวกิ่งสวยๆมากๆเลย สวยมากๆเลยตัวกิ่ง ครับนี่ต้นโปรไฟล์ผม <laughs> ใบร่วงหมดแล้ว ชอบถ่ายรูปกับต้นนี้ ใบร่วงพร้อมที่จะออกดอก แล้วก็ลีลาสวยๆครับผม ไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้ ไซส์ใหญ่มากๆ สูงน่าจะ2 เมตรครับผม เพราะว่าผมสูง 160มันเลอะ น่าจะ2 เมตรได้ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ มาชมไซส์เล็กครับผม ใบร่วงอันนี้ก็ใบร่วง นี่จะออกดอกออกใหม่ออกใหม่ ฤดูการเปลี่ยนใบ แล้วก็มาถึง บอนไซ ป่ารากเดี่ยวสวยมากต้นนี้สวยมากๆสวนถาดครับผมสวนถาดใหญ่ โครงสร้างสวยมากกิ่งใหญ่ครับกิ่งใหญ่รากเดี่ยว